เขียวหวานอีกแล้วเขียวหวานอีกแล้ว <laughs> น่าทานไหมครับสำหรับแกงเขียวหวานไก่ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ตีนไก่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไอ้ต้อมจะบอกวิธีการทำเพื่อนๆนะครับเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่เคยชมในคลิปที่เป็นผ่านมาเนาะเพราะว่าแอตต้อมทำบ่อยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเรียกว่าคุ้มค่าอร่อยมากๆครับผมและก็ทานอย่างปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับผู้ที่แพ้หน่อไม้นะครับหรือว่าอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะทำอย่างไรไก่ทำไมถึงไม่นุ่มนะครับผมเดี๋ยวจะบอกวิธีการทำนะครับมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับก็จะมีพริกแกงเขียวหวานสำเร็จรูปนะครับเลือกเจ้าที่เรา ชอบนะครับที่อร่อยนะครับแล้วก็มีส่วนของตีนไก่ ตีนไก่อวบๆนะครับแล้วก็ส่วนของสะโพกไก่นะครับแอตตอมก็ ล้างขยำด้วยเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่านะครับหลายๆน้ำหน่อยนะครับแล้วก็มีใบโหระพานะครับผมและก็มีหน่อไม้นะครับนี่ครับเป็นหน่อไม้เส้นหน่อไม้ต้มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดต่อนะครับ พริกแดงนะครับพริกแดงจินดานะครับแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับส่วนกะทิก็จะเป็นกะทิ ยี่ห้อเรียวไทยนะครับผมแล้วก็มีส่วนของน้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำปลาทิพรสและก็ขนมจีน2กิโลนะครับผมแล้วก็ผงปรุงรสนะครับเพื่อนๆนะครับเครื่องปรุงไม่เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวแอตต้อมจะแนะนำวิธีการทำนะครับว่าทำอะไรต่อนะครับถึงจะสะอาดแล้วก็ทานอย่างปลอดภัยนะครับขั้นตอนแรกก็คือการต้มหน่อไม้นี่เองนะครับหน่อไม้ที่เราซื้อมานะครับมาถึงบ้านก็ล้างเสร็จก็เอามาต้มนะครับการต้มก็ใส่เกลือแกงลงไปนิดนึงแล้วก็น้ำส้มสายชูลงไปหน่อยนะครับต้มประมาณสัก5นาทีนะครับเพื่อนด้วยไฟแรงนะครับแล้วก็ล้างออกนะครับเหมือนเช่น ตีนไก่นะครับก็ใส่น้ำลงไปใส่เกลือแกงแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับนะครับต้มนานๆนะครับ ให้เขาเปื่อยนะครับเปื่อยนุ่มนะครับ แล้วก็เอาขึ้นนะครับสำหรับตีนไก่นะครับนี่ครับเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ไก่สะโพกนี่นะครับก็สับเป็นชิ้นใหญ่พอควรไม่ต้องเล็กนะครับเวลาเราทำเองในบ้านเนาะถ้าค้าขายก็ว่ากันไปตามอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะทำให้น่าทานนะครับน่าอร่อยด้วยนะครับถ้าสับเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น พริกน้ำปลา3รสแล้วก็ขนมจีนนะครับเตรียมรอไว้แล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่เรามาลงมือทำกันเลยนะครับ นี่ครับใช้วันนี้แอตตอมก็ใช้หม้อนะครับใส่หม้อนะครับแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะครับกะทิยี่ห้อเรียวไทยนะครับผมมีขายในตะกร้าสินค้าแอตตอมด้วยนะครับ ก็ตามด้วยพริก นี่ครับใส่พริกลงไปเลยนะครับ พริกแกงเขียวหวานนะครับผม ช่วงนี้ก็เปิดไฟแรงนะครับแล้วก็ คนนะครับคนผัดให้ทั่วนะครับ นะครับ สำหรับกะทินะครับเราค่อยๆใส่นะครับเพื่อนๆค่อยๆใส่ลงไปนะครับ กะทิขวดนี้ก็ ครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลนะครับ นะครับทยอยใส่หัวกะทิลงไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะครับน้ำเปล่าๆนะครับน้ำสะอาดนะครับตามด้วยการใส่ไก่ลงไปนะครับ พอเราผัด พริกแกงหอมแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ผัดคนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่กะทิลงไปอีกนะครับสังเกตว่ากะทิยี่ห้อเรียวไทยนี่ เขาจะข้นนะครับเพื่อนๆข้นนะครับเรียกว่าครึ่งกิโลขวดขนาดครึ่งกิโลนี่ใช้ได้1หม้อใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับเพราะว่ามันเข้มข้นเกินไปนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็ค่อยๆคนนะครับ ตามด้วยการใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะครับ ครับน่าทานนะครับ น้ำแกงข้นมากเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องใส่น้ำอีกนะครับ ตอนนี้ก็ใส่น้ำกั่วๆขวด ของกะทินะครับใส่น้ำกั่วๆขวดแล้วก็ ใส่ในหม้อลงไปเลยนะครับ มันจะไม่ข้นมากนะครับเพื่อนๆเพราะว่ากะทิค่อนข้างที่จะข้นนะครับแต่แอตอมก็กะถูกนะครับเพราะว่าใช้ประจำนะครับบางทีก็จะใช้ กะทิที่เขาคั้นสำเร็จรูปแล้วบางทีก็จะใช้แบบขวดแบบนี้นะครับ พอได้ที่แล้วนะครับก็ใส่ เครื่องปรุงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอยนะครับซอสปรุงรสนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับก่อนที่จะใส่น้ำปลาหรือว่า เครื่องปรุงนะครับชิมรสชาติของ น้ำแกงก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าเค็มหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ที่บ้านจะไม่ใช้ผงชูรสนะครับผมจะใช้ผงปรุงรสแทนบางเมนูนะครับ บางเมนูจะใช้ผงปรุงรสนะครับ ตามด้วยการใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะครับเห็นไหมครับสีสันสะอาดนะครับเพื่อนๆทานแล้วก็ไม่แพ้นะครับบางท่านอาจจะทานแล้วแพ้หน่อไม้นะครับผมเพราะว่าล้างไม่สะอาดนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เอามาต้มนะครับ นะครับ คนไปนะครับเปิดไฟแรงนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับให้ พริกแกงนะครับ หรือว่าน้ำแกงนะครับเข้าไปในหน่อไม้แล้วก็หน่อไม้ก็คายรสชาติออกมานะครับเพื่อนๆให้ไก่เขาสุกดีนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ครับเป็นการเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็เสร็จนะครับช่วงนี้ก็ชิมรสชาติไปด้วยนะครับเพื่อนๆขาดเหลืออะไรก็เติมรสชาติได้เลยนะครับ เติมขั้นตอนสุดท้ายก็เติมน้ำตาลมะพร้าวนะครับเราจะใส่ที่หลังนะครับเพื่อนๆสำหรับน้ำตาลนะครับ นี่ครับน่าทานครับ สีสันและความเข้มข้นนะครับเพื่อนๆ <laughs> หอมทะลุจอเลยนะครับ พอได้ที่แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะครับ ใบโหระพาช่วงนี้ถูกมากเลยครับผม ซื้อมา5บาทเหมือนกับซื้อมายกสวนเลยนะครับก็ใส่ไม่หมดนะครับ5บาทนะครับ ใส่นิดเดียวแล้วก็ตามด้วย พริกแดงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยๆคนไปนะครับ สักครู่หนึ่งก็ได้ที่แล้วนะครับ ให้ผักเขา ยุบตัวนะครับให้ผักเขาสุกหน่อยนะครับสำหรับใบโหระพานะครับ อันนี้ครับสีสันน่าทานจริงๆเลยครับเพื่อนๆไปลองทำทานนะครับเป็นเมนูที่อร่อยประหยัดนะครับผมทำทานในครอบครัวได้ทำขายดีนะครับสำหรับเมนูนี้ใครๆก็ชอบนะครับผม ทานกับข้าวสวยหรือว่าขนมจีนก็ได้นะครับส่วนแอตต้อมวันนี้ก็ มีขนมจีนนะครับซื้อขนมจีนมา2กิโลนะครับเพื่อนทานได้วัน2วันเลยครับเรียกว่าวันละ2เวลานะครับเช้ากลางวันนะครับผมตอนเย็นแอตต้อมก็ไม่ได้ทานข้าวนะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel ไว้นะครับผม เวลาไปเที่ยวที่ไหนก็จะถ่ายคลิปวิดีโอมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอะไรดีๆก็แนะนำเพื่อนๆนะครับนี่ครับพริกน้ำปลาแล้วก็มีแตงกวานะครับ ใบโหระพานะครับ นี่ครับได้ชามเบ้อเร่อเลยครับเพื่อนๆครับทำหม้อใหญ่ครับวันนี้ <laughs> หิวยังครับหิวยัง <laughs> ถ้าหิวแล้วก็มาทานด้วยกันนะครับ อร่อยครับอร่อยครับขนมจีนก็มีข้าวสวยก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวตักให้ดูนะครับตีนไก่นุ่มๆเลยนะครับเพื่อนๆแทะได้อร่อยเลยนะครับ <laughs> นี่ครับก็เป็นเมนูวันนี้ที่แอตต้อมแนะนำนะครับสำหรับแกงเขียวหวานไก่ใส่ตีนไก่และใส่หน่อไม้นะครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องไว้นะครับรับรอง เรามีอะไรดีๆมานำเสนอทุกท่านนะครับประจำนะครับผม นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับสวัสดีครับ